ในฐานะที่ทูลกระหม่อมเป็นนักวิทยาศาสตร์ มีความรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็น hot issue ทุกวันนี้กับเรื่อง 2012 โลกจะแตกพระเจ้าค่ะ ที่มีแต่คนไทยกำลังพูดถึงในขณะนี้
โลกจะแตก มันไม่แตกง่ายๆมันคิดว่าไม่แตก ถ้าคิดตามพุทธศาสนาแล้ว คนเรายังต้องอยู่ใช้กรรม เวียนว่ายตายเกิดกันอีกเยอะ ถ้ามันจะแตกง่ายๆได้ยังไงมันคงไม่แตกแต่ว่า คงจะมี disaster
ครับ
หลายแห่ง
ภัยพิบัติ
ค่ะก็ขณะนี้ก็อย่างที่ญี่ปุ่นเป็นต้น
พระพุทธเจ้าค่ะภาคใต้เป็นต้น
ภาคใต้ก็มี disaster natural disaster
ครับ
และก็มี unnatural disaster ด้วย
ภัยพิบัติที่ไม่ธรรมชาติเช่นอะไรพระพุทธเจ้าค่ะ
ใช่ เช่นการก่อการร้าย
พระพุทธเจ้าค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เจอกับบทเรียนมาเยอะมาก
ใช่
นะครับคิดว่าความสามัคคีของชาตินี่สำคัญไหมครับถ้าเกิดเราจะต้องเจอภัยพิบัติในอนาคตไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติก็ตามที
ความสามัคคีนี่จำเป็นสำหรับทุกสิ่ง ที่เราจะต้านภัยธรรมชาตินี่ดูอย่างญี่ปุ่นเขาโดนขนาดนี้สึนามินี่เห็นว่าสูงมากแบบขึ้นวิ่งหนีกันขึ้นตึกชั้น4นี่ยังหนีไม่พ้นเลย
พระเจ้าค่ะ
ยังโดน ก็ แล้วเขามีเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูที่ทำไฟฟ้าก็เกิด เพราะสึนามิทำให้ structure อะไรเขาเสียไปมันก็เลยไม่มีน้ำมาหล่อเครื่องปฏิกรณ์ทำให้เครื่องร้อนแล้วก็ radioactivity มัน leak ออกมา
พระเจ้าค่ะ
แต่คนญี่ปุ่นนี่ คนที่เข้าไปทำดูเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูนี่เขาเสียสละมาก เขาเสียสละเพื่อสังคมเขาลาลูกลาเมียเขาเรียบร้อย เขาก็บอกว่าเขาคงไม่มีชีวิตรอดออกมาว่าได้รับรังสี เกินขนาดเหลือเกิน
พระพุทธเจ้าค่ะ
แต่ว่าแล้วก็คนของเขาเนี่ย ต่อให้ยากแค้นยังไงเวลาแจกอาหารแจกน้ำนี่ เขาก็ยังเข้าคิวนี่แสดงว่าคือความสามัคคีความมีวินัย จึงทำให้ สถานการณ์ของญี่ปุ่นไม่อลหม่านเท่ากับประเทศไทย เพราะประเทศไทยเราไม่สามัคคีกันและเรื่องวินัยก็ไม่ค่อยมี
คุณผู้ชมครับ พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อวูดดี้อีกอย่างหนึ่งคือ นำเสด็จชมห้องทรงงาน และห้องพระบรรทม โดยพระราชทานพระอนุญาตให้วูดดี้เข็นรถเข็นที่ประทับถวาย นับเป็นบุญของผมจริงๆครับ ทุกๆห้องต่อไปนี้ล้วนเป็นบุญตา และสะท้อนถึงพระจริยวัตรอันเรียบง่ายและพอเพียง
เริ่มที่ตรงนี้ก่อนพระพุทธเจ้าค่ะปกติทูลกระหม่อมจะทรง ประทับตรงนี้
นั่งทางนู้น
นั่งฝั่งนู้นแต่นี่คือเอกสารของทูลกระหม่อม
ค่ะ
ขออนุญาตพระพุทธเจ้าค่ะ
อันนี้เอามาอ่านเล่นในค่าเวลา
ระหว่างรอข้าพระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะ
Deborah Crombie necessary as blood can someone really disappear without a trace เป็นหนังสือเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวน
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงชอบแนวนี้พระพุทธเจ้าค่ะ
คือไม่เชิงชอบแนวนี้ค่ะแต่พอดี สมเด็จแม่ท่านชอบแนวนี้ท่านบอกว่า ช่วยหาเรื่องดีๆให้หน่อยก็เลยให้ลุยอ่านหนังสือหลายเล่มมากว่าถ้าอ่านแล้วดีก็ถวายท่านไปถ้าอ่านแล้วไม่ดีก็เก็บความเซ็งไว้เอง
ทีนี้ ทูลกระหม่อมจะทรงเป็นเหมือนกับด่านแรกก่อนคือจะสกรีนก่อน
ด่านแรก ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงโปรด novel หรือว่าหนังสือแนวนี้เหรอพระพุทธเจ้าค่ะ
หนังสือแนวนี้ค่ะ
ยังทรงอ่านภาษาอังกฤษ
ทรงอ่านภาษาอังกฤษค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยทรงชอบแนวภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยมากกว่ากันพระพุทธเจ้า
เห็นท่านทรงทั้งสองอย่างนะคะ
ทั้งสอง
แต่ ของนักเขียนไทยนี่จะทรงโปรดไปในแนวที่เขาเขียนเรื่องเที่ยวป่าเรื่อง
พระเจ้าค่ะ
การพิทักษ์ป่าพิทักษ์สัตว์อะไรอย่างเงี้ยท่านโปรดอ่านเรื่องอย่างนั้น
พระเจ้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาต นะดูสมุดนี่คือสมุดของ
สมุด บันทึกว่าวันไหนต้องทำอะไรบ้างอันนี้ จะมีนี่กำลังเขียนไว้อะไรหลวงตามหาบัวอยู่
เขียนเองเหรอพระพุทธเจ้าค่ะ
เขียนเองค่ะ
พิมพ์หรือว่าเขียนพระพุทธเจ้าค่ะ
เขียนจบแล้วค่ะแต่ให้เลขาพิมพ์อยู่
ให้เลขาพิมพ์นะฮะ
เพราะขี้เกียจพิมพ์เองก็ได้แต่ขี้เกียจ
อันนี้เราจะใช้เมื่อไหร่ครับพระพุทธเจ้าค่ะจะทรงใช้เมื่อไหร่
อ๋อเสร็จก็จะส่งไปให้ทางเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดเลย
ในแฟ้มนี้ก็จะมีเอกสารอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นงานพอสวว่าอันนี้ที่ผ่านไปแล้วว่าทำอะไรไปบ้างจังหวัดไหนบ้างแล้วก็รวบเป็นเดือนๆว่าเดือนไหนไปไหนแล้วก็แถมแผนที่ประเทศไทยด้วยว่าเพื่อจะได้พอนึกออกว่าจังหวัดไหนอยู่ตรงไหนจะได้รวมกลุ่มถูก
ข้าพระพุทธเจ้าไม่คิดเลยว่า ทูลกระหม่อมจะทรงงานเยอะขนาดนี้ โอ้โห เราต้องดูรายละเอียดเราต้องทรงดูรายละเอียดดีเทลทุกอย่างเองหมดเลย
ก็ดูค่ะ
เพราะว่าข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจมาโดยตลอดว่า บางทีบางครั้งเราอาจจะมีทีมงานเคยจัดสรรให้ทุกอย่างแล้วเราแค่ตรวจเช็คนาทีสุดท้าย แต่เราก็จะต้องทุกอย่างต้องผ่าน ทรงต้องผ่านสายตาเราไหมพระเจ้าค่ะ
ใช่ต้องผ่านค่ะอันสุดท้ายนี่คือบทสวดมนต์ทำวัดเย็น
โอ้
ที่ทำประจำเวลาอยู่วัดป่าบ้านตาด
ลายหน้าท่องจำทรงจำท่องจำได้หรือยังพระพุทธเจ้าค่ะ
ยังจำไม่ได้หมดค่ะแต่ว่าจำได้สรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนี่จำได้แต่พอตอนหลังเป็นเรื่องการปลงสังขารต่างๆอะไรนี่ยังจำไม่ได้ก็ งุบงิบนิดหน่อย
ข้าพระพุทธเจ้าจะท่องได้บทเดียวคืออิติปิโส
อ๋อค่ะ
ในนี้มีอิติปิโสไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
มีค่ะมีค่ะ
อิติปิโสจะจำขึ้นใจตอนบวชพระพุทธเจ้าค่ะนี่คือไดอารี่เหรอพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะสับสนมากเพราะว่าจะต้องรู้เนี่ยว่าวันหนึ่งทำอะไรบ้าง
โอ้โหนี่ ลายมือของพระพุทธเจ้า
ใช่วันหนึ่งทำอะไรบ้างแล้วก็ตอนนี้นี่ไปผ่าตัดนี่ก็จะเห็นว่าไปอุดรตั้งแต่ในวันที่ 9แล้วก็แต่ละวันนี้ก็มีเลคเชอร์โรงพยาบาลราชวิถีอะไรอย่างนี้
พระเจ้าค่ะ
แล้วก็มีสอนมีพอมาหน้านี่จะมียุ่งหน่อยจะไปสอนแพทย์ประจำบ้านของศิริราช
ข้าพระพุทธเจ้านึกว่าเวลาพี่น้องประชาชนต้องการเข้าเฝ้าหรือ เรียนเชิญ พระองค์ท่าน ทูลกระหม่อมไปงานต่างๆเนี่ยนึกว่าเขาลงตารางให้เสร็จเรียบร้อย
ไม่ค่ะไม่ต้องมาลง
แล้วทูลกระหม่อมก็แค่ดูตามตารางปรากฏว่าเราจะต้องทรงรับทราบทุกเรื่องเลย
ใช่ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าทีมงาน ส่งจดหมายเข้ามายังสำนักพระราชวัง ทางทีมงานก็ต้องกราบเรียนให้กับทูลกระหม่อม
ค่ะ
ทูลกระหม่อมก็ต้องเคาะเอง ส่งเคาะเองว่าจะ
ค่ะ
yes หรือ
ว่าจะว่าดูช่องว่ามีช่องลงไหม
no ผู้เจ้าค่ะ
แล้วก็ ลงให้ค่ะ
อ๋อ นึกว่ามี ฝ่ายจัดการให้เรียบร้อยดีใจที่ ทรงจัดการเองหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราฝากเก็บตรงนี้ก่อนแป๊บนึง พระบรมฉายาลักษณ์ที่เราเห็นนี่หา
เป็นรูปเก่าๆค่ะ
ดูได้ยากมาก
รูปเก่าๆ
ทรงโปรดพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรูปไหนมากที่สุดเท่าที่เห็นในสื่อพระพุทธเจ้าค่ะ
มีพระรูปอยู่พระรูปหนึ่งที่เสด็จคอนเสิร์ตที่ศิริราชทรงทักซิโดงามมากเลย
เมื่อเร็วๆนี้หรือเมื่อ
เมื่อเร็วๆนี้
อ๋อล่าสุดเลยที่เป็นแจ๊สแบนด์หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนั้นข้าพเจ้าก็มีโอกาสเก็บไว้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับ ข้าพเจ้าเขียนโอเคไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
โอเคค่ะ
smooth พระเจ้าค่ะ
ต้องบอกให้ดูว่าอันนี้เป็น ห้องนอนค่ะ
นี่เหรอพระเจ้าค่ะ
เผื่อไว้
เล็กมากพระพุทธเจ้าค่ะ
ต้องบอกให้ดูว่าอันนี้เป็น ห้องนอนค่ะ
นี่เหรอพระเจ้าค่ะ
เผื่อไว้
เล็กมากพระพุทธเจ้าค่ะ
เล็กค่ะ
โอ้
ก็เผื่อว่าทำงานแล้วเหนื่อยหรือว่ามีความจำเป็นที่ว่าจะต้องดูงาน จะต้องดูหรือเฝ้าคนไข้อยู่ก็ใช้ที่
และนี่คือห้องพระบรรทม ที่ผมเห็นแล้วถึงกับอึ้ง
แต่ ทูลกระหม่อมก็สามารถส่ง request ห้องที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่ว่าพอเพียงกับแค่นี้
ค่ะ
ไม่คิดเลยว่าจะเล็ก ขนาดนี้
ก็ทำงานที่ดูอย่างเรียบร้อยเพราะว่าไม่ค่อยได้ทำที่นี่
พระพุทธเจ้าค่ะส่วนใหญ่
เอาไป
ทำงานที่ไหนพระพุทธเจ้าค่ะ
ตัดไปที่ศิริราชส่วนใหญ่
นี่ก็คือตัวอย่างใช่ไหมพระพุทธเจ้าค่ะ ของที่ประชาชนถวายให้นะฮะ
ค่ะ
ทำไมถึงทรงชอบนกฮูกพระพุทธเจ้าค่ะ
เพราะว่าตัวเองเป็นคนนอนดึกนอนยากนอนดึกเพราะฉะนั้นทำงานถึงดึกบางทีตีสองตีสามถึงจะนอน
งานที่ ทูลกระหม่อมจะได้มีโอกาสเสด็จไปดูที่จีนเนี่ยได้ข่าวว่าจะเกี่ยวข้องกับงานในไทยเร็วๆนี้ในเดือนเมษายนใช่ไหมพระพุทธเจ้าค่ะ
งานนี้จะเรียกว่าสายสัมพันธ์สองแผ่นดินซึ่งครั้งนี้จะเป็นครั้งที่5เริ่มวันที่15 16ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติค่ะ แล้วก็เงินค่าซื้อตั๋วนี้ จะ เอามาให้โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นี้เพราะโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นี้ คนไข้ อนาถาคือไม่มีเงินเนี่ยเยอะกว่าคนไข้มีเงิน
พระพุทธเจ้าค่ะ
เราก็สงสารเขาก็ไม่เก็บสตังค์เขาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหากองทุนจากอย่างที่แสดงกู่เจิงนี่ส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็คือการร้อยมุกขาย
พระพุทธเจ้าค่ะ
ซึ่ง เราก็จริงๆแล้วเราขายถูกมาก ทำให้ได้กำไรบางทีบอกออกจะน้อย แต่ว่าก็ยังดีว่าแต่ละปีพอดีปีนี้นี่มาขาหักซะก่อนแต่ละปีไม่งั้นจะทำเป็นกาล่าดินเนอร์หรือเป็นอะไรนี่ให้คนมาประมูล
พระพุทธเจ้าครับ ทรงร้อยเองด้วยเหรอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าครับ
ก็ร้อยเอง
โอ้ข้าพระพุทธเจ้าเพิ่งสังเกตมีเป็นจากัวด้วยพระพุทธเจ้าไม่เคยเห็นรถเข็นที่มีหัวจากัวด้วยอันนี้ทรงตัดสินใจเองหรือเปล่าพระพุทธเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะคือว่า ตอนนั้นรู้สึกว่าเซ็งว่า จะนั่งรถเข็นไปถึง3 เดือนแล้วพอดี เวลาที่สบายดีอยู่เนี่ยรถที่ขับประจำคู่ใจนี่มันเป็นรถจากัว
พระพุทธเจ้า
ก็เลย บอกบริษัทจากัวเขาบอกว่ามาติดให้หน่อยสิเขาก็อุตส่าห์จริงๆตัวนึงนะเป็นหมื่นนะพวกตัวเนี่ย
พระพุทธเจ้าค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาถวายแล้วติดให้ มีวีลแชร์อย่างนี้2 ตัว
แต่วีลแชร์เองไม่ใช่ของจากัวแต่หัวนี่เป็นของจากัว
ไม่ใช่ หั วเป็นของจากัว
แสดงว่าเป็นเสือเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ทรงโปรดปรานตั้งแต่เด็กเลย
การเข้าเฝ้าเพื่อขอพระราชทานสัมภาษณ์ครั้งนี้ ทำให้วูดดี้เข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วแหละครับว่า ทำไมคนไทย จึงขนานพระนางสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีว่า ทูลกระหม่อมฟ้าหญิงเล็ก
ข้าพระพุทธเจ้ารู้สึกซาบซึ้ง ในพระกรุณาธิคุณที่มีต่อรายการวู๊ดดี้เกิดมาคุย ในครั้งนี้ ขออัญเชิญพระศรีรัตนตรัย บารมีหลวงตามหาบัว และพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โปรดคุ้มครองใต้ฝ่าพระบาท ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันพระพุทธเจ้าค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ข้าพเจ้าทีมงาน Woody World ทุกคน ข้าพระพุทธเจ้า ขออนุญาตให้ทรง ประทานพระหัตถ์ แด่ ศีรษะ หรือว่าหน้าผากของข้าพเจ้าคนทุกคนแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระเจ้า
ค่ะ
เจ้า
ก็ขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ
ณวันนี้คำว่าทูลกระหม่อม ช่างเป็นคำที่มีความหมาย ไพเราะที่สุด วูดดี้ ขอเทิด และทูลพระองค์ท่านไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย